สวัสดีที่เราช่อง Aceto Channel นะครับ วันนี้พบกับเกม สองจุดห้า Diamond อีกครั้งนะครับผม วันนี้มารีวิวตัวละครที่ชื่อว่า Valkyrie อ่าสักอย่างหนึ่งชื่อ น้องคิซากินะครับ หรือน้องน้องอาอาอาเรีย อันนี้อ่านผิดก็ขออภัยผมชื่อ ก็คือเป็นตัวละครสีฟ้าตัวที่ อ่าตัวที่เรียกว่าตัวที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ตัวที่หนึ่งอ่า ตัวที่ห้านะครับของเกมนี้ นั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นตัวละครที่ ผมได้อ่าน skill แล้วนะครับ ก็คือคลิปนี้จะเป็น preview skill แล้วกันเนาะ skill ของน้องนี่เรียกว่าเป็นการยกระดับของ skill ของหลายๆตัวมารวมกันที่ น้องตัวเดียว แต่ผมขอบอกเลยว่าน้องจะเป็นตัวที่เอาไปเล่นกับ ด่านบอส ได้ดี มากนะครับ แล้วก็ เล่นกับด่านในเรื่องที่มีเป็นกลุ่มตากล้องได้ไหม อันนี้ มันได้แค่ห้าสิบ ส่วนห้าสิบนะครับทำไมกัน เรามาดู skill แต่ละอย่างของน้องกันดีกว่าครับ skill แรกของน้องนะครับ คือ skill นี้ อ่า Guiding Heart นะครับ น้องจะทำการ อ่า target เป้าหมายเดี่ยวนะครับ และก็ทำการ buff point debuff นะครับ point อันนี้เป็น skill buff ที่จะคล้ายๆ skill เดียวกับลิลิเอลสีอ่าลิเอลสีเหลืองนะครับ คือ skill เดียวกันเลยเนาะแต่การ buff ของน้องคือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเราเปรียบเทียบกับ skill ของลิลิเอล สีเหลืองนะครับที่ ที่จะเยอะหรือเปล่า อ่าไม่เยอะมากนะครับ แต่จะเป็นการทำที่ให้ อ่าอาเรียหรือคิซากิเนี่ย skill buff แรงกว่าอ่าไอแรงกว่าลิลิเอลมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่า damage จะเบากว่าลิลิเอลในส่วน damage skill เดี่ยวนะครับ มันจะเบาหน่อยนะครับ แต่แต่หลักน้องก็จะเอามาทำ ทำเป็นตัว damage คล้ายๆลิเอลเหลืองเลย เป็นตัวตีบอสเดี่ยวๆเลยนะครับ แรงมาก อันนี้คือแรงนะครับ แรงอยู่นะ ก็อ่าก็คือเพิ่ม point เหมือน skill ลิลิเอลเหลืองนะครับ Guiding Heart นะครับ ต่อมา skill สองนะครับ Valkyrie for Day skill นี้ก็ target เดี่ยวนะครับ ที่จะอยู่ damage อันเดียวกันกับ damage อันแรกเลยคือ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็จะทำการ ไม่สนอ่าเพิ่ม damage เข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill นี้จะคล้ายๆกับ อ่า มากิโนะนะครับ ก็คือ skill ของอ่า skill นี้ครับ skill skill แรกของมากิโนะนะครับ ที่จะเพิ่ม damage skill เข้าไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะเบากว่า เบากว่า ตัวอ่า เบากว่านะครับ ก็คืออันนี้ ยี่สิบ เปอร์อันนั้น สามสิบ เปอร์นะครับ คือเอาง่ายๆก็เออเป็นตัว damage รองแล้วกันเนาะแต่มันก็จะมีแต่แต่ผมขอพูดถึงนะ ยังไม่พอแค่นี้นะครับ มันจะแรงได้ยังไงนะครับทำไมถึงเบา เรามาดูไม้ตายก่อนเลย คือไม้ตายเนี่ย มันก็จะเจาะเกาะคล้ายๆ skill ของ ตัวนี้เลยนะครับ มิกิมิกิโนะนะครับ อ่า มิกิโนะเนี่ยจะเจาะเกาะในไม้ตายนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของน้องเนี่ยจะเจาะเกาะได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันก็ลองลองมาเนาะ แต่มิกิโนะ damage มันจะไม่แรงมากนะครับ ก็คือของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ นะครับ ห้าร้อยสิบ ถ้าไปเปรียบเทียบกับ มากิโนะที่ damage อยู่ที่ สามร้อย นะครับ เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เบาไปนั่นเอง แต่น้องจะแรงคือเรื่อง damage ไม้ตายกับบอสนั่นเอง อ่าถามว่าตัวนี้ damage แรงเท่ากับลิลิเอลยัง คือลองลองมา ลิลิเอลแดงกับเหลืองนะครับ คือเหลืองมันจะแรงกว่า แดงก็จะลองลองมาเข้าๆกับอาเรียเลย ก็คืออาเรียเนี่ยจะเท่ากับ ลิลิเอลสีแดงนั่นเองนะครับ เอาง่ายๆเนาะ และก็สิ่งที่ทำให้น้องอาเรียเก่งเนี่ย มันจะอยู่ที่ buff ของ passive น้องครับ ก็คือเชดฮาร์ดนะครับ เชดฮาร์ดอ่านผิดออกไป คือบล็อกเคลลี่ดีอ่านี้นะครับ คือน้องจะทำการ buff ตัวเอง buff สถานะอันนี้สาม turn ตอนเริ่มเกมมาครับ buff อันนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือ buff นี้บอกว่าจะ เอ่อเพิ่ม damage นะครับ อ่าแต้มนะครับ แต้ม skill เนี่ย สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะอ่าน่าจะเป็นอ่า เดี๋ยวต้องรอไปอีกทีหนึ่งนะครับ ของ skill น้องว่า confirm ว่าน้องจะทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ เอาจริงๆน่าจะเป็นตัวเพิ่ม damage นะครับ อันนี้นะ buff เพิ่ม damage มากกว่า แล้วหลักน้องก็จะเป็นอยู่ที่ buff นะครับ ที่จะทำให้ skill น้องแรงขึ้นนั่นเอง แล้วต่อมาครับ ดาวของน้องบ้างนะครับ ถ้าเราทำถ้าเราเปิดได้ซ้ำเนาะ ดาวแรกนะครับ น้องก็จะไม่มี buff อะไรเพิ่มเติมครับ แค่จะเพิ่ม อ่ะ ตอนเริ่ม turn มานะครับ น้องจะเพิ่มความสนิทตัวเองไป สิบห้า ศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำให้น้องมีความแรงจาก skill chain ตัวเองนะครับ ในตอนเริ่มเกมแรงขึ้น สองดาวครับไม้ตายนะครับ ไม้ตายจะเพิ่มความเสียหายขึ้นมา นั่นเอง อันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับ ต่อมา skill นี้นะครับ ก็จะเป็นเพิ่ม damage ของ debuff นะครับ debuff เอ้ย อันนี้มัน skill อ่าใช่แล้ว debuff ตัวเองนะครับสอง turn skill นี้นะเนี่ยอันนี้มันอยู่ที่สอง turn ไม่ใช่สาม turn นะขอโทษขอโทษ แล้วก็ skill ต่อมา skill นี้ครับ ก็จะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมคือเพิ่ม damage จากไอ้ไอ้ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือถ้าจะเอาจริงๆสองดาวน่าจะโอเค เอ๊ะถึงดาวโอเคแล้วคือเพิ่มซามมานิดหนึ่งแต่ถ้าอยากให้ชามเยอะกว่านี้ อ่าจะให้แรงกว่านี้ก็ต้องเป็น ต้องเป็นที่อ่าอยู่ที่ สี่ดาวครับ มันจะทำให้ buff ใหม่ของอาเรียเนี่ยหรือคิสกิเนี่ยจะแรงขึ้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เอาง่ายๆ ตัวละครตัวนี้เอาไว้ตีเดี่ยวนะครับ มากับ มากับตรงวันของอ่า ตรงวันของอารีนาไม่ใช่อารีนาสิ ตรงวันกับคอมมีอ่าคอมมิ battle นะครับ คืออ่าด่านคิวตีบอส เออแต่รอบนี้จะเป็นสีแดงนะครับ ก็คือสีฟ้า ก็คือตอนนี้ถ้าจะเปรียบเทียบว่าสีฟ้านี่หน้าตัวไหนที่ ที่แบบว่าเอาไปเล่นกับอาเรียได้สุดๆ ก็คือจะเป็นตัวของล่าสุดคือโนโนอานะครับ ที่จะเป็นการ ต้องการ buff cri ให้กับมิเลอร์สีฟ้านั่นเองนะครับที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ buff cri point นะ อันนี้ cri point แล้วก็มีการเพิ่มป้องกันได้ให้ทีมฟ้าด้วย และก็ถ้าเป็น passive น้องเนี่ย จะทำการ buff crit rate เข้าไปอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เล่นกับโนโนอาได้ สีฟ้าได้ครับ หรือถ้า จัมเมไม่พออีกก็เล่นกับไอนาโกมินะครับที่ออกไปแล้ว เรารอ แต่ว่าใครไม่มีนาโกมิก็โนโนอายังไม่หนีไปก็เล่นกับโนโนอาไปก่อนนะครับ ตู้ยังอยู่นะ ก็ประมาณนี้ส่วนตู้ต่อไปน่าจะเป็นตู้ที่จะเป็นการันตีกิงอีเวนต์ใหญ่ที่สุดของเกม สองจุดห้า ลิลิเอลแล้วนะครับลิลิสะแล้วนะครับ ก็รอติดตามว่าอีเวนต์ใหญ่จะเป็นอีเวนต์อะไรก็ถ้าได้ให้คาดเดานะทุกคน คือ อีเวนต์ใหญ่นี้คือคุณจะได้เจอกับลิลิเอล มิคาริโนอาแล้วก็คิซากิที่จะเป็นชุด ลบในงานใหญ่นั่นเองนะครับ ที่ ในเมะตอนนี้ใกล้จบแล้ว น่าจะใกล้ถึงฉายใกล้ถึงขายแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ แต่ใครที่เป็นมือใหม่ก็เดี๋ยวรีวิวให้ว่ามันน่าเปิดไปนะครับ ส่วนอาเรียน่าเปิดในมือใหม่ไหมก็อ่าถ้าไม่ซีเรียสเรื่องบอสก็ข้ามไปครับ แต่ว่าถ้าอยากชนะสีแดงบอสตัวไหนแดงๆอ่ะก็เอาอาเรียไปตบได้นะ อันนี้เป็นเป็นการแต่ว่า ใช้สีเหลืองดีกว่าเพราะเหลืองมันก็ damage แรงนะครับ ก็โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับกับเกม สองจุดห้า ลิลิเอลนะครับไอลิลิสะนะครับ ไปเจอกันนะครับ ผม บ๊ายบาย